พูดถึงดินเหนียวทีไรเกษตรกรหลายคนคงส่ายหัว หน้าร้อนก็แข็งโป๊กจนไถแทบไม่เข้า พอหน้าฝนมาเยือนก็แฉะเป็นตม ปลูกอะไรลงไปก็เหมือนจะไม่โต รากไม่เดิน ต้นพืชแคระแกรน แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งหมดที่ว่ามาเป็นเพราะเรายังไม่ได้ปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของมัน งานวิจัยกลับชี้ไปอีกทางเลยว่า ดินเหนียวที่จัดการอย่างถูกวิธีเนี่ยมีศักยภาพให้ผลผลิตสูงกว่าดินร่วนที่เรายกให้เป็นดินเทพซะอีก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มีวิทยาศาสตร์รองรับ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คือเราถูกสอนกันมาตลอดว่าดินร่วนน่ะดีที่สุดเพราะมันสมดุล แต่ในความเป็นจริงแล้ว ดินเหนียวมีพลังพิเศษที่ดินอื่นไม่มี นั่นก็คือความสามารถในการอุ้มปุ๋ย และอุ้มน้ำได้ดีเยี่ยมกว่าชนิดอื่นหลายเท่าตัว พูดง่ายๆก็คือดินเหนียวมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวสูงมาก ใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่ก็ถูกดูดเก็บไว้ไม่ให้หนีไปไหน ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องความแน่นทึบของมันได้เมื่อไหร่ ดินเหนียวจะกลายเป็นสุดยอดดินสำหรับการเพาะปลูกทันที นี่คือตัวเลขจากงานวิจัยที่บอกถึงศักยภาพสูงสุดของดินเหนียวครับ ห้าพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อเฮกตาร์ ถ้าแปลงเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคยกันก็คือราวๆ แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ในขณะที่ดินร่วนที่ดีที่สุดทำได้สูงสุดแค่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ นั่นหมายความว่าถ้าเราจัดการดินเหนียวได้ถูกจุด ผลผลิตอาจจะเพิ่มขึ้นได้อีกถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียว นี่คือข้อมูลที่ยืนยันว่าดินเหนียวไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นสินทรัพย์มูลค่ามหาศาลที่รอเราไปปลูกมันขึ้นมา อ้าว ถ้ามันดีขนาดนั้น แล้วทำไมในแปลงของเรามันถึงตรงกันข้ามล่ะ ทำไมถึงเจอปัญหาผลผลิตต่ำซ้ำๆซากๆ คำตอบง่ายนิดเดียวครับ มันไม่ได้ผิดที่เนื้อดิน แต่ผิดที่โครงสร้างดินที่พังไปแล้วจากการจัดการที่ไม่ถูกต้อง ลองนึกภาพว่าเรามีรถซุปเปอร์คาร์แต่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ยังไงก็วิ่งไม่ได้ ดินเหนียวก็เหมือนกันครับ ตัวมันดีแต่โครงสร้างมันพัง วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละขั้นเลยนะครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจธรรมชาติของดินเหนียวจริง ๆ ว่ามันเป็นปัญหาหรือขุมทรัพย์ ไปดูวิทยาศาสตร์เบื้องหลังว่าทำไมมันถึงแน่น แล้วก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติกับ สาม ขั้นตอนการปลดล็อกดิน พร้อมดูผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้ว ข้อผิดพลาดที่ห้ามทำเด็ดขาด และสุดท้ายคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผลลัพธ์นี้ยั่งยืน เอาละครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ตกลงแล้วไอ้เจ้าดินเหนียวเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นขุมทรัพย์กันแน่ เรามาดูธรรมชาติ สอง ด้านของมันกันก่อน ปัญหาของมันก็อย่างที่รู้กันดีครับ คือมันแน่นตึบ พออนุภาคดินมันอัดกันจนไม่มีช่องว่าง อากาศก็ลงไปไม่ได้ น้ำก็ซึมไม่ลง รากพืชก็เหมือนคนขาดอากาศหายใจ พอน้ำขัง รากก็เน่า กินปุ๋ยไม่ได้อีก พอรากพยายามจะชอนไชลงไป ก็ไปเจอกับชั้นดินดานที่แข็งเหมือนปูนซีเมนต์ ไปต่อไม่ได้ก็ต้องเลี้ยวหนีออกข้างๆ หรือที่เรียกว่ารากหักฉาก ทำให้หาอาหารได้ไม่เต็มที่ ที่ร้ายกว่านั้นคือตอนหน้าแล้ง ถึงในดินจะยังพอมีความชื้นอยู่ แต่พืชกลับดูดมาใช้ไม่ได้ เพราะดินเหนียวมันยึดน้ำไว้แน่นเกินไป แต่ในข้อเสียมหาศาลก็มีข้อดีมหาศาลซ่อนอยู่ครับ ด้วยความที่อนุภาคดินเหนียวมีประจุไฟฟ้าเป็นลบ มันเลยทำตัวเหมือนแม่เหล็ก คอยดูดจับธาตุอาหารพืชที่เป็นประจุบวก อย่างโพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียมเอาไว้ ไม่ให้ถูกชะล้างไปไหน ใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็อยู่ครบ ไม่สูญเปล่า แถมยังช่วยรักษาสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง หรือค่า พี เอช ของดิน ให้คงที่ไม่แกว่งง่ายๆ เวลาเจอฝนกรด หรือใส่ปุ๋ยเคมี เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่บอกว่าดินเหนียวอุดมสมบูรณ์ในตัวเองสูงมาก โอเค พอเข้าใจข้อดีข้อเสียแล้ว ทีนี้เรามาลงลึกกันอีกนิดนึงในเชิงวิทยาศาสตร์ ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือตัวการที่ทำให้รากพืชหยุดโต ในดินแน่น ๆ มันมีอะไรมากกว่าแค่ความแข็งทางกายภาพครับ ต้องนึกภาพตามนะครับ รากพืชก็เหมือนคนเราที่ต้องหายใจ พอรากหายใจมันจะปล่อยก๊าซฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อว่าเอทิลีน ซึ่งในดินโปร่งๆก๊าซนี้ก็จะระเหยออกไปตามปกติ แต่พอเป็นดินเหนียวที่แน่นทึบก๊าซนี้มันหนีไปไหนไม่ได้ครับ มันก็จะสะสมอบอวลอยู่รอบๆราก พอความเข้มข้นของเอทิลีนสูงขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำหน้าที่เหมือนสัญญาณไฟแดงส่งกลับไปบอกปลายรากว่า เฮ้ หยุด ข้างหน้าไปต่อไม่ได้แล้ว นี่เป็นกลไกป้องกันตัวของพืช แต่ในการทำเกษตรมันคือตัวการที่ทำให้รากไม่เดินนั่นเองครับ เมื่อรู้ถึงต้นตอของปัญหาแล้วทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติที่รอคอยกันครับ กับ สาม ขั้นตอนสำคัญที่จะเปลี่ยนดินแข็งๆ ให้กลายเป็นดินทองคำทางการเกษตร หลักการง่ายๆ คือเราจะใช้กำปั้นเหล็กหรือเครื่องจักรกลทลายปัญหาที่อยู่ลึกลงไปก่อน จากนั้นก็ส่งกองทัพธรรมชาติอย่างพืชคลุมดินตามลงไปสร้างความยั่งยืน และปิดท้ายด้วยการฟื้นฟูระบบนิเวศในดินด้วยอินทรีย์วัตถุ เพื่อให้ดินมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ ขั้นตอนแรกเปรียบเหมือนการผ่าตัดใหญ่ครับ ต้องทำในช่วงที่ดินแห้งสนิทเท่านั้น ย้ำนะครับว่าต้องแห้งสนิท เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ripper หรือไถสิ่ว ไถกระแทกลงไปลึก สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร การทำตอนดินแห้งจะทำให้ชั้นดินดานข้างล่าง เกิดการแตกร้าว เหมือนกระจก ไม่ใช่การนวดเหมือนตอนดินเปียก ซึ่งจะยิ่งทำให้ดินแน่นกว่าเดิม นี่คือการระเบิดชั้นดินดาน เปิดทางให้น้ำและอากาศซึมลงไปชั้นล่างได้เป็นครั้งแรก หลังจากใช้ริปเปอร์เปิดทางแล้ว อย่าปล่อยให้รอยแตกนั้นปิดกลับมาอีกเด็ดขาดครับ เราต้องส่งทหารช่างชีวภาพตามลงไปยึดพื้นที่ทันที นั่นก็คือการหว่านพืชบำรุงดินที่มีรากแก้วแข็งแรงอย่างเช่นปอเทือง รากของพืชพวกนี้จะทำหน้าที่เหมือนสว่านธรรมชาติ ชอนไชลึกลงไปตามรอยแตกที่เราสร้างไว้ และเมื่อเราไถกลบหรือพืชตายไป ร่องรอยของรากจะกลายเป็นท่อส่งน้ำและอากาศถาวรหรือไบโอพอร์ที่รากพืชหลักของเราในฤดูถัดไป จะใช้เป็นเส้นทางด่วนลงไปหาน้ำและอาหารข้างล่างได้อย่างสบายๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือหัวใจของการฟื้นฟูเลยครับ คือการสร้างโรงงานผลิตดินดีขึ้นมาในแปลงของเราเอง ด้วยการเติมอินทรีย์วัตถุ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ฟางข้าว ตอซัง สิ่งเหล่านี้คืออาหารของเหล่าจุลินทรีย์ในดิน พอจุลินทรีย์ได้กินอาหาร มันก็จะปล่อยสารเมือกเหนียวๆออกมาทำหน้าที่เป็นกาวธรรมชาติ ค่อยๆ จับอนุภาคดินเหนียวเล็กๆ ให้เกาะกันเป็นเม็ดดินใหญ่ขึ้น มีช่องว่างมากขึ้น ดินจึงร่วนซุยขึ้นเรื่อยๆ มีเคล็ดลับนิดนึงคือ ถ้าใช้ฟางข้าวหรือแกลบเยอะๆ ควรผสมปุ๋ยคอกที่มีไนโตรเจนสูงลงไปด้วย เพื่อไม่ให้จุลินทรีย์ไปแย่งไนโตรเจนจากพืชหลักของเรา ทั้งหมดที่พูดมานี้ไม่ใช่ทฤษฎีในตำรานะครับ แต่มันมีตัวเลขและงานวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง ดูที่กราฟนี่สิครับ ชัดเจนมาก จากการรวบรวมข้อมูลจะเห็นเลยว่า เพดานศักยภาพของดินเหนียวที่จัดการดีแล้ว สามารถให้ผลผลิตได้ถึง แปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งสูงกว่าเพดานสูงสุดของดินร่วนที่ทำได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ นี่คือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในที่ดินของเรา ซึ่งมันสูงกว่าดินที่ใครๆก็ว่าดีที่สุดด้วยซ้ำ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เขาพบว่าในการปลูกข้าวในดินเหนียวปนทรายแป้งที่จัดการอย่างถูกวิธี สามารถทำผลผลิตได้สูงถึง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อเฮกตาร์ หรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากสำหรับนาข้าว และพิสูจน์ได้เห็นว่าถ้าทำถูกวิธีดินเหนียวไม่ใช่ปัญหาเลยแม้แต่น้อย แต่เดี๋ยวก่อน การจะไปให้ถึงจุดนั้นได้มันมีกับดักอยู่ครับ มีข้อผิดพลาดร้ายแรงที่หลายคนมักจะทำแล้วทำให้ทุกอย่างที่พยายามมาพังไม่เป็นท่า ข้อนี้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดคือการเอาเครื่องจักรลงไปทำงานตอนดินยังเปียกหรือชื้นอยู่ เพราะแทนที่มันจะช่วยพรวนดินให้ร่วนซุย มันกลับกลายเป็นการนวดดินครับ แรงกดของล้อและแรงเฉือนของใบไถจะยิ่งบดอัดอนุภาคดินเหนียวให้แน่นขึ้นไปอีกเหมือนการปั้นอิฐเลย ผลลัพธ์คือได้ชั้นดานใหม่ที่แข็งกว่าเดิม เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ถึงจะไถได้ ไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดอะไรแพงๆเลยครับ ใช้แค่มือเรานี่แหละกับวิธีเทสไส้เดือนง่ายๆ คือขุดดินลึกลงไปสัก สามถึงหก นิ้ว กำดินขึ้นมาแล้วลองคลึงบนฝ่ามือ ถ้าสามารถปั้นเป็นเส้นยาวๆ เหนียวๆ เหมือนไส้เดือนหรือดินน้ำมันได้ แสดงว่ายังไถไม่ได้ครับ ดินยังเปียกเกินไป แต่ถ้าดินเริ่มร่วนแตกหรือปั้นเป็นเส้นไม่ได้ นั่นแหละครับ เวลาทองของเราเลย ลงมือไถได้ทันที อีกความเชื่อหนึ่งที่ผิดมหันต์เลยก็คือ ดินเหนียวเหรอ เอาทรายไปผสมสิ อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ การเติมทรายจำนวนน้อยลงไปในดินเหนียวมันไม่ได้ทำให้ดินร่วนขึ้น แต่มันจะทำให้ดินแน่นขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ลองนึกภาพการทำคอนกรีตนะครับ ทรายจะเข้าไปอุดช่องว่างระหว่างอนุภาคดินเหนียว ผลที่ได้คือวัสดุที่แข็งแกร่งและแน่นทึบ ไม่ใช่ดินที่โปร่งร่วนอย่างที่คิด มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เรามาสรุปหัวใจสำคัญกัน ว่าจะทำยังไงให้ความสำเร็จในการฟื้นฟูดินนี้อยู่กับเราเป็นนานๆ ต้องมองว่าการใช้ริปเปอร์มันคือยาฉีด แก้ไขอาการป่วยเฉียบพลัน แต่ยาบำรุงที่ต้องกินต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงก็คือการปลูกพืชคลุมดิน และการเติมอินทรีย์วัตถุครับ นี่ไม่ใช่งานที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการเปลี่ยนวิถีการดูแลดินของเราไปเลย ให้เป็นวัฏจักรต่อเนื่องทุกปี หัวใจที่แท้จริงคือการสังเกตและความสม่ำเสมอ นี่คือกุญแจที่จะไขประตูไปสู่ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในผืนดินของเรา สุดท้ายแล้ว ดินผืนเดียวกันนี้แหละครับ จะเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งเราไว้ หรือจะเป็นขุมทรัพย์ที่สร้างผลผลิตให้เราอย่างมหาศาลคำตอบไม่ได้อยู่ที่ดิน แต่อยู่ที่ความเข้าใจและการลงมือทำอย่างถูกวิธีของตัวเราเอง